สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูคิ้วที่ลบล้างสีไป 5 เดือนที่แล้ว ผลที่ได้คือดีมากค่ะ สีจางออกเกือบหมด และผิวกลับคืนสู่สภาพเดิมเกือบ 100% พัดเห็นแล้วยังทึ่งกับผลงานลบคิ้วตัวเองนะคะ ว่าสามารถช่วยชีวิตลูกค้าได้เยอะค่ะ วันนี้ลูกค้าได้มาให้ช่างพัดสักคิ้วให้ใหม่ ช่างพัดก็ออกแบบทรงคิ้วให้ตามใจลูกค้าค่ะ และได้ทำคิ้ว 6 มิติคือคิ้วลายเส้นผสมสไลด์ให้หางคมๆ แต่ลูกค้าชอบสีเข้มๆ จึงอาจจะดูใหญ่หลังสักทันที แต่รอคิ้วลอกหมดแล้วสีอ่อนลง ทรงคิ้วก็จะเล็กลงนะคะ ช่างพัดต้องขอขอบคุณลูกค้ามากค่ะ ที่ไว้ใจและติดตามงานสักคิ้วของช่างพัดมาโดยตลอด และเพื่อนร่วมอาชีพทุกท่านด้วยนะคะ คิ้วพังคิ้วปลิง ทรงคิ้วไม่สวย อยากลบอยากแก้ไข อยากล้างสีออกให้ทันใจ ทักช่างพัดมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเพิ่งสักคิ้วมาใหม่หรือสักมานานแล้วก็สามารถลบได้ค่ะ ขอให้ไว้ใจช่างพัดนะคะ แต่ผลที่ได้อาจแตกต่างกันไป อาจต้องลบ 1-3 ครั้ง แล้วแต่ความเข้มอ่อนของสีคิ้วเดิม และความลึกตื้นของสีคิ้วที่ฝังอยู่ในผิวด้วยค่ะ ช่างพัดไม่ได้เก่งแต่อาศัยประสบการณ์จึงสามารถช่วยแก้คิ้วให้ลูกค้าได้ค่ะ ขอแค่ให้ลูกค้าไว้ใจช่างพัดและดูแลคิ้วตาปากหลังสักหลังลบตามคำแนะนำของช่างพัดอย่างดี คิ้วคุณก็จะกลับมาสวยได้เหมือนเดิมดั่งคิ้วลูกค้าท่านนี้เลยค่ะ อยากลบอยากแก้ไขอยากปรับทรงปรับสีหรือสักคิ้วใหม่สวยๆไม่ต้องแก้ไขก็ทักมานะคะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดเปิดให้บริการอยู่ที่ตลาดบางจาก ซอยสุขุมวิท 95 ถนนสุขุมวิท สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้ารถเมล์หรือรถส่วนตัวก็ได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ